เอาละเอาละสวัสดีเพื่อนที่รักทุกคนวันนี้มีอยู่กับผมแบงค์กับเกม NFT Pixel ก่อนในคลิปนี้ไม่ได้เป็นการแนะนำผู้ลงทุนเป็นคลิปเพียงรีวิวนะเพื่อนกลับมาแล้วสำหรับเกมฟรีในเบราว์เซอร์ที่ทุกคนสามารถเล่นกันได้ แต่มีเงื่อนไขในการถอนในเชิงตัวของ Ronin Wallet วันนี้ผมจะพาเพื่อนมาฟาร์ม coin ในเกมนะครับโอเคก็เนื่องจากตอนนี้ผมเลเวลปลูกนะครับ75 แล้วนะครับผมก็สามารถปลูกในเรื่องของตัว butter นะครับ tier 4ได้นะครับผมในเรื่องของตัว butter เนี่ยผมไปดูตัวของ Pixel Tip เนี่ยมันเป็นสิ่งที่หา coin ที่ดีที่สุดแล้วนะครับแต่เพื่อนๆอาจจะ ไม่ต้องปลูก butter ก็ได้นะเพราะว่าเวล75เนี่ยนะครับมันก็ทรมานอยู่ในเรื่องของการเก็บเลเวลนะแต่ถ้าใครที่เก็บเนี่ยก็สามารถมาปลูก butter ขายได้นะครับในช่วงนี้ butter ก็ขายออกง่ายตัดราคาดีด้วยนะ ตอนที่ผมกำลังทำคลิปอยู่ตอนนี้ราคา butter 195ถึง200 ก็ออกนะโอเคเดี๋ยวผมจะพาเพื่อนๆมาดูนะครับว่าเนี่ยเราปลูกตัวของ butter เนี่ยเราจะได้ coin เท่าไหร่อันนี้ผมจะไม่นับในเรื่องของการวนพลังงานหรือการวน Energy นะได้มาทั้งหมด 7,000 Energy นะครับทีนี้เราจะปลูกนะครับได้ทั้งหมดกี่เมล็ดแล้วก็หาร 2.5 นะครับเราจะปลูกได้ทั้งหมด 2,900 จริงๆ 3,000 เมล็ดเลยนะเนี่ย 2,968 seed นะครับเราก็คูณนะครับผมแนะนำว่าเอาเป็นราคามาตรฐานคือ190ละกันเพราะว่าราคาเว็บเดี๋ยวเราต้องบวกราคา coin เพิ่มขึ้นไปหน่อยในตรงนี้นะผมว่า190น่าจะออกอะนะประมาณนี้โอเคเราก็จะได้มา 500,000 นะครับเดี๋ยวเราคำนวณตามนี้เลยนะครับนี่อันนี้ก็คือ coin ต่อวันนะครับต่อวันที่แบบเราไม่ได้กิน energy นะครับเพื่อนๆนี่เราก็จะได้ 500,000 ตอนนี้คือ rate นะครับ rate ราคา coin ที่เขาขายกันเนี่ยก็จะอยู่ที่ประมาณ160ถึง100 180นะครับ ก็แปลว่า100,000จะเท่ากับเท่าไหร่ครับผมเพื่อน60 16ถึง18 บาทนะครับผม ก็เราก็เอามากกว่านะครับเราต้องเอาเยอะกว่านะเพื่อเอาไปคูณนะครับก็เอา18ไปคูณ 5.6 นะครับ18คูณ 5.6 100 บาทนะครับผม ได้100 บาทนะสรุป1วันจริงๆไม่ถึงวันนะ <laughs> จริงๆเราไม่ได้คือเอาเวลามารวมกันอะมันไม่ถึงวันนะทุกคนนะครับเพราะว่าเราเข้ามาทุกชั่วโมงก็ได้120 energy หรือเราอาจจะแบบ เรามาเอา energy 6 ชั่วโมงใช่ปะ ชั่วโมงที่5นะครับเราเข้ามาปลูก burn energy ก่อนแล้วก็ชั่วโมงที่6เราก็มารับ 1,000 energy นะครับก็ เราตีไปว่า1วันนะครับมันจะได้ทั้งหมด100 บาทตามราคา coin นะครับ100 บาทนะ อันนี้ดอกจันไปสักหน่อยนะครับก็คือ rate ตามนี้เลยนะครับก็โอเค อันนี้เราจะมี VP ทั้งหมดเท่าไหร่ครับเพื่อนๆ90 วันนะครับ 90 วัน มันก็จะเท่ากับ 9,000 บาทเนาะเพราะว่ามันวันละ 100 นะครับอ่ะตีว่าประมาณ 900 ก็จะประมาณนี้เลยนะครับ ทีนี้คืนทุนทุกคนก็น่าจะคำนวณได้แล้วว่ากี่วันคืนทุนนะ อันนี้ปลอสักนิดนึงนะครับ เพื่อนๆต้องเวล 75 นะครับผม อันนี้ก็จากในเรื่องของการขาย coin เลยนะครับ แล้วจริงๆในการหาเนี่ยมันสามารถหาได้มากกว่า500,000ด้วยนะครับ500,000 coin ด้วยนะ มันก็เป็นอะไร อันนี้คือแบบเหมือนสมัยตอนปลูกตัวของ Watermint เลยนะครับ ก็เรา Energy ฟรี 4 ชั่วโมงเอานะครับ เอาแค่ให้มันครบ 4,000 ตรงนี้ผมว่าก็โอเคแล้วนะ ตั้งเวลาไว้นะครับ ส่วนชั่วโมงเนี่ยผมแนะนำว่า ให้เข้ามาทุก 5 ชั่วโมง นะครับ 5 ชั่วโมงเพื่อมาปลูก แล้วก็อีก 1 ชั่วโมงนะครับ เราจะมี 100 ใช่ไหม100 นะครับ 120 เนี่ยนะครับ เราก็ปลูกไปก่อน burn energy ทิ้งไปก่อนนะ ให้มันเหลือสัก 2 นะครับ แล้วเราก็ค่อยไปเอา 1,000 energy หรือจะ burn ให้มันหมดเลยก็ได้ burn ให้มันเหลือ0เลยก็ได้ แล้วมันจะเดินช้า เราก็เดินเข้าไปเอา พลังงานที่บอกนะครับ 1,000 energy นั่นเอง อันนี้ผมต้องแยกหน่อยเนาะ แยก 6 <coughs> อ่ะโอเค น่าจะตามนี้เลยนะครับ ก็โอเค ทีนี้ก็จบตรงในเรื่องของการฟาร์ม coin แล้วนะครับผมก็โอเค ในเรื่องของการปลูก barter อ่ะทีนี้ผมจะพูดถึงอีกเรื่องหนึ่งก็คือในเรื่องของการเช่า land นะครับ ก็ในการเช่า land เนี่ยนะครับทุกคนก็รู้ดีอยู่แล้วว่าถ้าเราปลูก barter เนี่ยเราจะมีค่า cost ในการเช่า land ในการเช่า land เมื่อกี้เพื่อนๆจะเห็นแล้วว่าเราได้แค่100เนี่ยมันขาดทุนนะครับ มันขาดทุนนะทุกคนนะแปลว่าถ้าเราจะ เช่า land นะครับหรือเราจะปลูก barter เนี่ยมันจะไม่คุ้มนะครับ100 ค่าเช่า land ของผมคือ6ดอลนะครับ6ดอล6เหรียญนะครับจะอยู่ที่205 บาทเห็นไหมเพื่อนๆอันนี้คือต้นทุนของเราเหมือนเราไปเช่าแผงขายของอ่ะมันจะมีต้นทุนในเรื่องของตัวแผงอยู่นะครับก็อยู่ที่205 บาท210 บาทนะครับแปลว่าในการที่เราจะเล่นเนี่ยนะครับในการที่เราจะปลูกเราต้องให้ได้มากกว่า210 บาทนะครับถ้านอกเหนือจากนั้นก็ได้กำไรแล้วมันก็สำหรับใครที่อยากจะรู้รายละเอียดเพิ่มเติมเนี่ยเพื่อนๆก็สามารถไปถามใน live stream ได้นะครับก็ว่าแบบมันปลูกยังไงหรือมาดูก็ได้นะว่าสรุปชั่วโมงหนึ่งแต่ผม ลองปลูกไปแล้วชั่วโมงหนึ่งอะนะครับชั่วโมงหนึ่งมีคนบอกว่าได้ประมาณ 300,000 200,000 300,000 ขึ้นอยู่กับราคา barter ณจุดนั้นนะครับ จะมี peak ๆก็คือขึ้นไป 400,000 ได้อยู่ตอนที่อยู่ดี barter ราคามันพุ่งอะไป200 210นะครับหรือมันนิ่งอยู่ประมาณ197นะครับ197แล้วก็200อะไรประมาณนี้มันจะ sideway อยู่ประมาณนี้นะครับก็ตอนนั้นก็จะได้ประมาณ 350,000 350,000นะครับต่อชั่วโมงแต่ถ้าเรามีเด็กรดน้ำเนี่ยเราจะได้อยู่ที่ประมาณ ถ้าเรามีเด็กรดน้ำนะเราจะได้ประมาณ600,000 700,000เลยครับชั่วโมงก็ 700,000เลยนะ ชั่วโมงก็ 700,000ถึง 800,000เลยนะครับ แต่เราก็ต้องหักค่ารดน้ำสำหรับคนที่มารดน้ำให้กับเราด้วยนะครับ มันก็ต้องมีค่า cost เพิ่มเติมไปอีก แล้วก็มีในเรื่องของค่า cost การกิน Energy ด้วย แต่ไม่ต้องซีเรียสในการปลูก butter เนี่ย Energy มันใช้น้อยนะครับ มันใช้ไวน์ต่อ 3,000 เมล็ดเนี่ย 37 ขวด 38 ขวดนะ ถือว่าน้อยนะครับ ในเรื่องของการ กินไวน์นะครับ เราสามารถใครมีตัวเยอะๆ มีตัวรองเนี่ย เราสามารถทำไวน์นะครับ แล้วโยนมาใส่ตัวฟาร์ม อันนี้ก็ได้ วันหนึ่งเราปลูกนะครับ สักเท่าไหร่ดี 10,000 เมล็ดนะครับ 10,000 เมล็ดก็ได้นะ อันนี้เดี๋ยวเราไม่ต้องลองคิด cost เนาะ 10,000 เมล็ดต่อวันนะที่เราจะปลูกนะครับ แบ่งขายได้นะครับ อย่าไปขายยอดเดียวนะ ให้แบ่งขายทีละ 2,000 นะครับ 2,000 2,000 ตั้งขายไว้ 2,000 เมล็ดเนี่ยนะครับ คูณนะครับ ผมว่า 196 อ่ะ ผมว่า rate 195 ประมาณเนี้ย แค่นี้เราก็จะได้ประมาณเป็น M กว่านะครับ 1M ก็ทุกคนก็เห็นแล้วว่า 1M มันคือเท่าไหร่ 180 ใช่ไหม ทำไมมันน้อยจังวะ <laughs> แป๊บนึงนะ เมื่อกี้ 1M อ๋อ เมื่อกี้เราได้มา 500,000 ว่าเราต้องปลูกเยอะกว่านี้ดิ <laughs> อันนี้คือได้ค่าแลนยังวะเนี่ยนะครับ 10,000 เมล็ด ก็หนักอยู่นะ ปลูกทั้งวันเนี่ยนะครับ คือถ้าเราปลูกคนเดียวเราจะได้ประมาณ 3,000 3,000 เมล็ดนะ เราคูณไปเราปลูกประมาณ 8 ชั่วโมงนะครับ คูณ 195เราจะได้ประมาณ 4 ล้านใช่ไหม4 ตีเป็น 5 ล้านคูณ80 ดูได้ 900 เลยนะครับ อันนี้คือเราปลูก 8 ชั่วโมงเลยนะเนี่ย อ่ะโอเค ก็น่าจะประมาณนี้นะครับ อันนี้คือคำนวณให้เห็นในภาคตัวของภาคทฤษฎีนะครับ ปฏิบัติอ่ะผมว่ามันก็อาจจะแบบไม่ได้เป๊ะๆอะไรขนาดนั้นหรอกเพื่อนๆนะ ก็เล่นเกมให้สนุกนะครับ ก็ตอนนี้เซิร์ฟมันหน่วงผมเลยมาทำคลิปนะ แล้วก็ให้เพื่อนๆรู้ว่ามันสามารถหาในเรื่องของตัว coin ไปขายได้นะครับ แล้วก็สามารถหาพิกเซลได้ เดี๋ยวคลิปหน้าผมจะมาพูดถึงในเรื่องของการ reorder ด้วยละกันนะครับ เดี๋ยว reset สรุปให้นะครับ ก็ตอนนี้ผม re ไป 1,000 ออเดอร์แล้วมั้งเนี่ย โอเค มันดูของไม่ได้แต่มันดูประวัติได้นะ ผม re ไป 1,400 1,400 1,049 ออเดอร์นะครับ เจอ 24 นะครับ เจอ 24 ก็คือนับรวมทุกอย่างที่มันจะเป็นพิกเซลนะ แล้วก็ได้มา 128 นะครับ จริงๆมันจะได้ประมาณ2มันต้องหาอีก 100 เมล็ดนะ100 พิกเซลเนี่ยนะครับ มันจะอยู่ประมาณ 200 250 แล้วก็ตอนนี้ราคาพิกเซลก็ถือว่า ค่อนข้าง ราคาร่วงอยู่นะครับ เห็นว่าจะ 3 บาทเลยนะอุ้ยมันมีตกไป 3 บาทด้วยหรอ เกือบ 3 บาทแล้ว ตอนนี้บิตคอยราคามันร่วงนะ ก็จะประมาณ 250 อันนี้ก็จะเป็นอีกเงินอีกด้านหนึ่งนะครับ ที่ทุกคนเห็นกัน ก็เดี๋ยวผมจะมาสรุปให้ดูแล้วกัน ผมพูดตรงนี้ก็เหมือนเพื่อนๆรู้ไปแล้วแหละ แต่ถ้าใครอยากรู้รายละเอียดเร็วก็มาสอบถามใน live stream ได้นะครับ อ่ะโอเค ประมาณนี้แล้วกัน ขอในเรื่องของการฟาร์ม coin นะครับ ก็ฟาร์มให้สนุกลุกนั่งสบาย แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้า บ๊ายบายจ้า